สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้ย่าปุ๋มได้มีโอกาสได้ออกมา ที่ไร่นะคะ ไร่ของหลานสาวคนสวยนะคะ วันนี้ จะมา ก็เรียกได้ว่ามาดูเนาะ มาดูพี่ๆ เขากำลังหยอดข้าวโพดนะคะ ทุกคน ที่นี่นะ ที่นี่จะไม่ค่อยมีใครหยอดข้าวโพดหวานนะคะ ทุกคน หยอดข้าวโพดหวานเขาจะใช้ ส่วนมากจะใช้คนหยอดเนาะ เขาจะไม่ใช้รถหยอดเหมือนข้าวโพดแป้งนะคะ ทุกคน แล้วปุ๋มก็เลยจะพาทุกคนมาดูนะคะ พี่ๆเขากำลังหยอดเดินเข้ามานะคะ อีกทางหนึ่งก็จะวางท่อเนาะ ก็จะใช้ท่อน้ำเวลาเราเปิดน้ำใส่ข้าวโพดนะคะ ทุกคนก็จะวางท่อไปตาม เป็นแถวๆนะคะ ทุกคน เนี่ย เขาก็จะหยอดหยอดหยอดเดินหยอด ก็จะเป็นบรรยากาศที่ไร่นะคะ ตรงนี้จะเคยปลูก มันแก้วนะคะ มันแก้วเราได้เก็บผลผลิตไปแล้ว เราก็จะลง ข้าวโพดต่อ จะเป็นข้าวโพดหวานนะคะ ไม่ใช่ข้าวโพดแป้ง ตรงนี้จะเป็นส่วนมากแล้วที่นี่เขาจะปลูกข้าวโพดแป้งอย่างที่ย่าปุ๋มเคยนำเสนอนะคะ ทุกคน ข้าวโพดแป้งส่วนมากเขาจะหยอดถี่ๆ เขาจะใช้รถหยอด นี่จะเป็นวิธี หยอดข้าวโพดนะคะ ทุกคน เขาจะเดินหยอดกันไปเป็นแถวๆแถวๆ ซึ่งทุกวันนี้สมัยนี้จะไม่ค่อย ถ้าเป็นที่นี่นะ ที่อื่นย่าปุ๋มไม่รู้ เขาจะไม่หยอด กันแบบนี้ซะส่วนใหญ่เขาจะใช้รถแล้วนะคะ ฝั่งทางโน้นก็จะเป็นข้าวโพดแป้งเป็นแถว ก็มีแค่หลานสาวย่าปุ๋มเองนะที่ปลูกข้าวโพดหวาน พูดถึงที่นี่นะคะ คนอื่นเขาจะทำข้าวโพดแป้ง ข้าวโพดแป้งเขาก็จะ ใช้เวลานานกว่าจะเก็บผลผลิตก็จะประมาณ6เดือนนะ แต่ถ้าข้าวโพดหวานเนี่ยก็ประมาณ3เดือน4เดือน และอีกอย่างข้าวโพดหวานเนี่ยเขาจะมี ข้าวโพดอ่อนหรือว่าแอร์ข้าวโพดด้วยนะคะ ก็จะมีส่วนมากก็เป็นแค่หลานสาวเขาทำนะคะ ที่นี่นะ ที่หมู่บ้านยะปุ๋มนี่นะ นอกนั้นก็เป็นข้าวโพดแป้งหมดเลย โน่นโน่นโน่นข้างหลังอ้อมเขามา ข้าวโพดแป้งหมดเลยทั้งนั้นเลยนะคะ มีข้าวโพดหวานอยู่เจ้าเดียวนะคะ <laughs> ท้องฟ้าสวยให้ดูท้องฟ้าก่อน นะคะ
จ้ามันก็เลยเป็นร่องสิจ้า
มาเอาเลยอ้อร่องเปรี้ยวอะค่ะ
โอ้เขาก็ไล่มานั่นไง จากท่อเขาหา มา
มีปัญญารับจ้างไง
ทำไมอ่ะ หลานหนูก็โตยังหนูก็ฝากคุณครูสิคะ
แถวสุดท้ายแล้วค่ะทุกคน หมดแถวนี้ก็คือหมดทั้งหมด 4 ไร่นะคะทุกคน เก่งมากเลยหยอด แถวสองแถวก็จะหมดแล้วเนาะ หยอดเก่งมากเลย ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆคนเลยที่มารับชมคลิปให้ย่าปุ๋มจนจบ ถึงผู้สนับสนุนนะคะ แล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะ บ๊ายบาย